ทุกคนวันนี้นะทุกคนเป็นคลิปพิเศษนะครับ เราจะพาทุกคนนะไปเที่ยวกันที่มาเลเซียนะทุกคน ซึ่งเราจะนั่งรถไฟกันนะทุกคน ตื่นเต้นมากๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรถไฟกันเลย ตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังจะขึ้นรถไฟนะทุกคนไปหาดใหญ่นะครับ ก็เนี่ยบ่ายสองสี่สิบเรากำลังออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ทุกคนเขาเรียกแล้วนะครับ เรากำลังขึ้นไป ทุกคนเรากำลังจะขึ้นรถไฟกันแล้วนะทุกคนแต่กี้บุมเอ่อตรวจบัตรเรียบร้อยแล้วนี่เรากำลังจะขึ้นรถไฟนะครับทุกคน มาแล้วทุกคน ทุกคนทำไมรถไฟดูดีมากเลย เอาตรงๆนะบุมนึกว่าแบบ เออแบบราคาถูกอะไรอย่างนี้ แต่ที่ไหนได้ ดูดีมากนะครับทุกคน ทุกคนคือแบบ ดูดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูห้องนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูห้องนะ ทุกคนดูนะดูดูตัวจับนะทุกคน สามารถแบบนี้ได้ เราก็สามารถเดินไปโบกี้อื่นๆได้นะครับ ทุกคนดูพอเข้ามานะทุกคนก็จะเป็นห้องแบบนี้นะ แล้วก็เพื่อนนะจองเป็นแบบว่าสองห้องนะทุกคน ด้านล่างเอาไว้นอน ด้านบนก็ เอ้ยด้านล่างเอาไว้นั่ง ด้านบนเอาไว้นอนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศทุกคนดูเลยนะ นี่บรรยากาศในห้องนะ นี่อันนี้เพื่อนเพื่อนสองคนนะ เป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนะ คนพอพอเราเข้ามานะทุกคนเราก็จะสามารถมาดูมอนิเตอร์ได้นะ
อืม
โอ้โห แบบอลังการสุดๆราวกับเครื่องบินนะ
เป็นเน็ต
อะ
Netflix ฟรี
Netflix นี่เหรอ
อืม
อันนี้แปลว่าฉี่อึได้อาบน้ำได้ถูกปะ เนี่ย
ดูห้องว่างไง
อ่ะดูห้องว่างนะทุกคน อากาศด้านนอกเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ train วิ่งกี่ชั่วโมงเราก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ ยังไงต่อทุกคน ทุกคนก็ลองมานั่งดูนะครับ ตะกี้แกบอกว่าอะไรนะ
ฮะ
กดปุ๊บฝนตกลงมาเลย
บอกว่า เป็น rain shower แกแล้วแก
อ่าทุกคน มันลงมาจริงๆแก น้ำลายแก
ข้างบน
<laughs> มาทุกคนบูมจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำนะทุกคน ห้องน้ำก็จะอยู่ท้ายขบวนของโบกี้นะทุกคน นี่อันนี้ห้องน้ำนะทุกคนอะมาดูอะไรอะโถปัสสาวะชายนะคะ อันนี้เลย โถปัสสาวะชาย โอ้ my god ดูดีมากนะทุกคน อ่ะ ต่อไปห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ นี่ทุกคน อันนี้คือห้องอาบน้ำนะทุกคน คือบรรยากาศคือแบบ ใช้ได้เลยอ่ะ ดูดีมากเลยทุกคน เหมือนเครื่องบินเลย อันนี้ห้อง ห้องอะไรอ่ะ ห้องนั่งยองๆนะทุกคนนี่ ดู เนี่ยคือแบบว่า ใช้ได้หมด อันนี้ก็เป็นห้อง ห้องนั่ง เหมือนกันนะทุกคน คือแบบว่าดูดีทุกๆอย่างปะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูห้องอีกครั้งหนึ่ง โอเคมาแล้วทุกคน มาแล้ว เอา my goodness ทุกคนตื่นเต้นมากเลย ดูดีกว่าเครื่องบินมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ โอเค อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องของเพื่อนบูมนะทุกคน ก็คือมันอยู่ติดกัน มาแล้วทุกคน ไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ คิดถึงนะ สบายดีนะฮะ นี่ทุกคน ทุกคนดูห้องนะ อันนี้ก็เป็นแผงควบคุมนะทุกคน เหมือนเครื่องบินเลย ชอบชอบปวดอื้อหรอ ถ้าปวดอื้ออะห้องน้ำมีนะ
ไม่อยู่แล้ว
<laughs> นี่เลยทุกคน คือบรรยากาศในห้องนะทุกคน ทุกคนรถไฟเคลื่อนที่แล้ว โอ้ my god ไม่มีสัญญาณบอกอะไรเลยว่าเรากำลังจะ take off หรือว่าอะไรนะทุกคน อยู่ดีรถไฟอยากจะขยับก็ขยับเลยทุกคน <laughs> ทุกคนรถไฟกำลังเดินทางนะทุกคนนี่แต่แสงมันสะท้อนนะทุกคน ฮัลโหลทุกคน ทุกคนเห็นเราไหม เรากำลังออกเดินทางแล้ว อ่ะทุกคนมารีวิวกันต่อ <laughs> ทุกคนดูสิตอนนี้นะเรากับกำลังนั่งผ่าน
ใช้รางรถไฟเหรอ
เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะ ใช้รางเดียวกันเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะว่ามันใช่รางเดียวกันจริงๆนะทุกคน ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ทุกคนมีคนผิวปากด้วยเหรอ เขาผิวปากให้เราทำไม
แกไม่ได้เรียนมหาลัยด้วยกัน
ทุกคน อันนี้เพื่อนรักเรานะ สมัยเรียนมัธยม เรียนฟันอยู่มัธยมใช่ปะหรือประถม อันนี้เป็นเพื่อนรักสมัยประถมนะทุกคน
ไม่ไม่เคยเนี่ยประถมไม่เคยด้วย
อุ้ย
เอาละ
เละ
เจอกันเมื่อไหร่
จะเฉลยเถอะ
มัธยมเหรอ
เจอกันมหนึ่งเอาอะไรมาประถม
อ้าว เจอกันมัธยม
จะเฉลย
นี่ทุกคนสะพานพระรามเก้าสะพานพระราม
เป็นกิฟจอย
เจอใน Tinder
เจ็ด อันนี้สะพานพระรามเจ็ดนะทุกคน
แล้วเอาเมื่อกี้พระรามเก้ามาจากไหน
สะพานพระรามเจ็ดนี่
ถ่ายรูปให้หน่อย
คนครับวันนี้นะทุกคนอย่างที่บูมบอกนะวันนี้เรานั่งรถไฟกันนะเวลาบ่ายสองครึ่งนะออกเดินทางจากสถานีกลางบางซื่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปถึงหาดใหญ่ตอนกี่โมงนะชอ ตอนเจ็ดโมงเช้านะทุกคนหลังจากนั้นนะเราก็จะนั่งรถไฟจากหาดใหญ่ไปปะดังเบซาซึ่งตรงนี้ทุกคนมันจะไม่มีแอร์นะทุกคนเราจะต้องทรหดอดทนขนาดไหนที่จะฝากคลิปสวยๆให้ผู้ชมดูนะครับต่อไปนะจากปะดังเบซาไปบัตเตอร์เวย์นะอันนี้ก็คือ โอเคเราจะไปปะดังเบซาไปบัตเตอร์เวิร์ดนะทุกคนอันนี้คล้ายๆรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วแล้วก็เราก็จะนั่งเรือเฟอร์รารี่นะทุกคนข้ามไปปีนังนะทุกคนคนอันนี้นะมีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับอันนี้เวลาเขาประกาศอะไร announcement มาก็สามารถเพิ่มขึ้นเพิ่มลงได้เลยนะครับแล้วก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี ด้วยทุกคนมาดูอันนี้นะ อันนี้นะครับจะบอกว่าเราอะอยู่ที่ขบวนที่รถคันที่สิบสามนะครับเราอะออกถึงเวลาสถานีปลายทางก็คือเราอะจะไปถึงหาดใหญ่ตอน เจ็ดโมงสามสิบเอ็ด นะครับเราจะใช้เวลาในขบวนในรถไฟคันนี้ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับแล้วเขาก็จะบอกสถานีต่อไปเราจะไปถึงนครชัยศรีนะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอก สามสิบห้า ภายใน ยี่สิบสาม เวลาใครปวดฉี่หรือว่าอยากการเข้าห้องน้ำดูตรงนี้นะถ้าสมมติว่าเป็นสีแดงก็ถือว่ามีคนใช้บริการอยู่นะครับทุกคน ก็เราเดินทางมาประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วนะทุกคนก็อีก สิบสาม ชั่วโมงนะถึงหาดใหญ่พอจากหาดใหญ่เสร็จปุ๊บเราก็จะไปปะดังเบซาถูกไหมแล้วปะดังเบซาไปบัตเตอร์เวิร์ด แล้วก็บัตเตอร์เวิร์ดข้ามเรือเฟอร์รี่ไปปีนังนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะถ้าตอนเย็นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องเสบียงอาหารว่ามีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนนะครับทุกคน อ๋อทุกคนปวดคอมากตะกี้เพิ่งตื่นนอนมานะทุกคนก็พอใช้ได้นะทุกคนก็ตอนนี้หกโมงแล้วนะทุกคนก็ถึงเวลาที่จะต้องกินข้าวเย็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะไปดูห้องอาหารนะในนั้นเขาเรียกว่าตู้เสบียงอาหารนะทุกคนก็ในนั้นนะจะมีเมนูอะไรบ้างผมจะพาทุกคนไปดูนะแล้วก็เออ ก็หิวข้าวนะทุกคนก็หาอะไรกินกับเผ็ดๆหน่อยละกันนะปะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า ไปทุกคนเราไปกินข้าวกันเดินจากท้ายขบวนไปยังกลางขบวนนะครับซึ่งเดี๋ยวจะถ่ายดูว่าการเดินทางค่อนข้างยาวไกลเหลือเกินนะครับ อ่ะไป ตอนนี้เราก็ผ่านโบกี้แรกนะทุกคนไม่โบกี้รองจากบูมนะครับนี่บรรยากาศทุกคนเขาก็นอนกันแล้วนะทุกคนนี่นะครับทุกคนเป็นบรรยากาศของชั้นสองนะครับอันนี้บรรยากาศชั้นสองนะมันก็จะแบบว่ามี นะด้านบนกับด้านล่างนะครับ เย้ถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ อันนี้คือ ด้านหน้า อันนี้นะครับทุกคนถึงแล้วนี่ แล้วก็มีขนมด้วยนะครับ แล้วก็น้ำอยู่ด้านล่าง นะ น้ำอยู่ด้านล่าง โอเค อันนี้คือบรรยากาศ ห้องอาหารนะครับ มากินกันทุกคน คำแรกของเรา แกงเขียวหวาน อืม เนื้อไก่นุ่มมาก ทุกคนหลายคนอาจจะสงสัยนะ เราอยู่บนรถไฟนะทุกคน มันเลยโคลงเคลงนิดหน่อย
ยังไม่คนให้มันเอาน้ำมันไปลง
อร่อยมากทุกคน
อุ้ย
มีปอบเปี๊ยะด้วยนะ
แมลงทอด
ปอบเปี๊ยะไข่ แล้วก็แตงโมนะครับ ทุกคนงั้นเดี๋ยวบูมกินข้าวก่อน แล้วเราเดี๋ยวบูมจะเก็บภาพตอนนอนให้ฟังนะว่าเขานอนกันยังไงทุกคนโอเคไหม
ทำไมบูมไม่หมุนข้าวไป
ปะทุกคนกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะกลับห้องนะ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ไปนอนกันนะ ทุกคนตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะทุกคนก็ เขามาปูผ้าที่นอนให้เรียบร้อยนะครับ ที่ที่เขาบริการปูให้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะดูเส้นทางนะว่าเส้นทางของเราตอนเนี้ยอยู่กันที่ตอนไหนนะครับนี่ทุกคนอันนี้เส้นทางเรานะครับก็เจ็ดโมงยี่สิบเจ็ดนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่สามสิบสาม อุณหภูมิภายในห้องก็ยี่สิบเอ็ดนะครับทุกคนตอนนี้เส้นทางเราวิ่งลงมาจนมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันแถวแถววังวังดวนใช่ไหมครับ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงหาดใหญ่นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบหก ชั่วโมงจริงๆ นี่ก็ เกือบครึ่งทางหรือยัง ก็ยังนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้ทุกคนดู โอเคทุกคนก็นอนเลยนะครับ ปิดไฟนอน yeah! ทุกคนครับบูมก็อาบน้ำไม่สิไม่ได้อาบน้ำนะทุกคน แต่ว่าแปรงฟันล้างหน้าทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจะถึงนะ ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าดูดีมากๆนะครับทุกคนตื่นเต้นจังเลย อีกประมาณห้าชั่วโมงนะทุกคนจะถึงปีนังแล้ว ทุกคนถึงแล้ว ถึงหาดใหญ่แล้วทุกคนเรานั่งมาประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ก็ก็เหนื่อยมากแต่เดี๋ยวเราต้องไปต่อกันที่หาดใหญ่ไปปาดังเบซาร์นะทุกคนอีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ทุกคน อยากจะบอกว่าตะกี้วิ่งเหนื่อยมากนะทุกคนประมาณ สาม นาทีเพิ่งรู้เหมือนกันว่าจากหาดใหญ่นะครับ ลงรถไฟมานะ แล้วก็เดินลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นรถไฟไปปาดังเบซาร์นะทุกคนใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟเรียบร้อยแล้วนะทุกคน วิ่งมาเหนื่อยมากตะกี้ประมาณ สอง นาทีถึงรถไฟอีกคันหนึ่งอะ ทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ปาดังเบซาร์นะทุกคน ก็อีก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ รอคิวนะ เราจะกำลังไปบัตเตอร์เวิร์ดนะทุกคน อันนี้นั่งอีก สอง ชั่วโมงนะครับบุ้งก็ซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะ รถไฟมาแล้วมาแล้ว ทุกคนได้ขึ้นรถไฟแล้วนะ อันนี้เป็นบัตรนะครับ นี่เรียบร้อยนะทุกคนบน บี ที เอส บ้านเรามา เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ว้าว ทุกคนถึงบัตเตอร์เวิร์ดแล้วนะ เรากำลังข้ามเรือเฟอร์รี่นะทุกคน โอ้ my god สองชั่วโมงนะ เหนื่อยมากๆนะครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะภาพเก็บภาพสวยๆมาทุกคนดูนะ โอเคทุกคนรอคิวขึ้นเรือนะครับหวังว่าครั้งนี้เราจะไม่โดนตัดแถวนะทุกคนตะกี้โดนตัดแถวไปประมาณเอ่อยี่สิบคนก่อนหน้านะครับ ก็เลยต้องรอแถวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็รอสองชั่วโมงทุกคนชั่วโมงแรกนะครับถูกตัดคิวนะทุกคนก็เลยต้องทำให้แบบว่าต้องรอมาอีกคันหนึ่งอันนี้เรารอมาสองชั่วโมงแล้วนะก็เลยประมาณสิบนาทีถึงเกาะปีนังนะครับทุกคนทุกคนอดใจรออีกนิดเดียวนะเราจะได้เห็นว่าเกาะปีนังหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่าเราจะเดินทางครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะทุกคนตื่นเต้นมากๆนะการเดินทางครั้งนี้เน้นคือย้ำอีกครั้งนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงโดยการใช้รถไฟและเรือทั้งหมดนะครับยังไม่มีการที่แบบว่าใช้รถหรือออกนอกเส้นทางเลยใช้เส้นทางตามที่เขาจัดมาให้นะครับ โดยใช้รถไฟกับเอ่อเรือเท่านั้นนะ โอเคทุกคนถึงสักทีนะครับกับปีนังทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ไหวแล้ว นะ โอ้ my god มากทุกคน